วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับผม กับตู้ฮะอัญเชิญจำกัดเวลาอุนคิโอราครับผม ก็เป็นตัวละครที่แบบต้องเปิดครับผม มันต้องมีฮะตัวละครนี้ ก็เนื่องจากหอวิญญาณนะครับผมเป็นเป็นหอที่โกงมากครับหอตะดำสีจตุรเทพ นะครับเมื่อมีอุนอุนคิโอราในทีมแล้วก็มีอีกสี่ธาตุที่เหลือนะครับ หลังจากถูกโจมตีนะฮะ จะฟื้นฟู เอช พี ที่สูญเสียไปนะครับเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ยิ่งอัพก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับ ก็ เลือดเยอะฮะเอาง่ายๆคือโดนตีแล้วก็รีเลือดโดนตีรีเลือดครับผมโอ้โห ก็เราจะมาสุ่มหาอุนคิโอล่านะครับแล้วก็ทำสี่ดาวกันไปเลย ตัวละครที่ขี้โกงมากๆ ก็ผมมีโทเค็นอยู่หกสิบเก้าอันนะครับผม เดี๋ยวค่อยดูตัวละครเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าไปก่อนสิบครั้ง เงียบกิ๊บ
よろしくお願いします。
อูรุรุหนึ่งตัวครับผม
戦士が
แล้วก็คีระมาอีกตัวโอ้
身立ちの様子。俺の拳がでかいのは
ได้อยู่นะออกมาสามตัวเลย
傷つけるためじゃない。
บูต่อเลยต่อเลยขออีกแบบเนี้ยขอแบบนี้อีกเยอะๆเลยก็ดี
俺の体がでかいのは守るためだってこと。
มา มาแล้วหนึ่งมาแค่หนึ่งครับผมโอ้โหเกลือ สุ่มอีกหกครั้งไปก่อนให้มันถึงสามสิบแล้วกัน ไปเรื่อยๆ มาเลย ตึงโอ้โหไม่มีเด้ง การันตีตัวละคร ฮึบ
総隊長、
โซชิโร่โชจิโร่มา
いかがされます？
อีกสองรอบก็การันตี เอส เอส อาร์ แน่นอน ขอสักสามสี่ตัว
総隊長、
โอ้โชจิโร่โอ้เกลือ
いかがされます？
เกลือจัด มาแล้วครับผม
穴だらけにしちゃおっかな。
ตัวนี้อีกแล้ว ตุ่มตู้อัญเชิญจำกัดเวลาทีไรตัวนี้ทุกที อะไรเนี่ย
僕です。
โอ้โห ออกมาอยู่ตัวเดียว ตัวอื่น เอส เอส อาร์ เนี่ย เดี๋ยวดูตู้นะฮะ เอส เอส อาร์ ครับผม ดู มีอยู่หก สอง สิบห้าตัวออกอยู่ตัวเดียว ออกอยู่นั่นแหละ ออกอยู่นั่นแหละ ต่อครับผม
ナイスアングル。
โอเคอยู่ เอาสามตัว สี่ตัว โอ้ย ถือว่าคุ้มครับ รอบนี้ถือว่าคุ้ม ต่อไป อีกสักรอบ มาอีกสักสี่ตัว เออเอีย ตัวเดียวเลย รอบสุดท้ายครับผม ขอเยอะๆ เยอะๆ โอ้โห เยอะแล้วเหรอ ได้แค่นี้นะ หมดแล้วครับผม แปดสิบ ไม่ถึงร้อย ไป ผสมอุนคิโอร่า
動揺するなよ。
เรียบร้อยครับผมแชร์ได้มาอุนคิโอร่า แล้วก็มีเศษเหลืออีก สิบแปด เศษ อยู่ไหนวะ นี่นี่นี่เศษเหลืออีกสิบแปดเศษครับผม มีเศษสารพัด ร้อยเจ็ดสิบ เก็บไม่ถึงห้าดาวฮะ เต็มที่ก็สี่ดาวได้แค่นั้นแหละ อุนคิโอร่าเราเป็นสี่ดาวไปเลย ขาดอิจิโกะร่างฮอลโลนะครับผม ร่างฮอลโลสมบูรณ์ ก็จะเปิดพัฒนาการ อีกสองอันได้ บวก เอช พี อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามีตัวละคร ตอนนี้ยังไม่เข้าครับ ต้องรอมันเข้าก่อน อัพเวลกันดีกว่า มาอัพต่อมาดู skill กันก่อนดีกว่าครับผม ลาติโก้นะ skill combo ครับผม สร้าง damage ใส่ศัตรูเดียวนะฮะ แล้วก็สร้าง damage เพิ่มเติมใส่เป้าหมายที่ถูกเลือกนะครับ เท่ากับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ def ตัวเอง ถ้าเกิดว่าเคยใช้ skill นี้ไปแล้วรอบหนึ่ง หลังใช้ก็จะเพิ่มอัตราคีตัวเองนะครับผม Fury Attack ก็โจมตีศัตรูทั้งหมดแล้วขโมย def สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเองเหลือ แค่อุนคิโอล่าตัวเดียวในในสนามนะ ก็จะขโมย def เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบ ต่อเนื่องหนึ่งรอบทั้งคู่นะฮะ ถ้าเกิดว่าเคยใช้ skill แล้ว damage Fury Attack ก็เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และฟื้น ประสิทธิภาพการฟื้นฟูก็จะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าปลุกตื่นอาวุธได้นะครับ หาก เอช พี สูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเสริม def ถ้าต่ำกว่าก็จะฟื้นฟูโล่นะฮะก็จะได้โล่เพิ่มขึ้นมา ขั้นสี่ดาวครับผมดินแดน เมื่อเริ่มต่อสู้ก็จะเพิ่มโล่เปอร์เซ็นต์โล่ เอช พี ฮะตาม เอช พี ของอุนคิโอล่า ให้กับแถวหน้าของฝ่ายเรานะครับ แล้วก็ทุกๆการมียานเต่าหนึ่งตัวก็จะเพิ่ม การลด damage ทุกประเภทให้อุนคิโอล่านะ แล้วเราจะแล้วตัวอุนคิโอล่าเนี่ย สามารถเปลี่ยน def ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น Attack ได้เป็น Attack ยิ่ง def เยอะยิ่งโกงนะเป็น ตัวละครที่ def เยอะยิ่งโกง